มาเก็บโปรเจกต์วันเกิด สภาพอากาศที่ไม่น่ารักกันเลย ฝนตกแย่มาก บรรยากาศน่านอนสุดๆอันนี้คือผม ไม่ใช่ อันนี้คือผม <laughs> ไม่รู้ คิดไม่ถึง แต่ผมมาคิดถึงนะ เฮ้ย สวัสดีจ้า ก็วันนี้นะครับมาเก็บโปรเจกต์วันเกิดที่สยามนะครับ ตอนนี้เพิ่งกี่โมงครับ
บ่ายสาม
บ่ายสามยี่สิบ แต่ท้องฟ้าตอนนี้ดู ดูห้าหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มพร้อมตก ก็ภาวนาขอให้ฝนไม่ตก กลัวเดี๋ยวทุกคนเปียกฝน เดินเล่นอยู่แล้วก็ฝนตกปรอยๆ มุมใหม่ ใกล้ชิด ครับผมก็อีกสิบนาที ก็จะพร้อมเจอแล้วครับ แต่ว่าสภาพอากาศที่ไม่น่ารักกันเลย ฝนตกแย่มาก ผมเปียกไม่ได้ จริงๆมันเปียกได้อีก มันก็แค่จะกลายเป็นเวทลุคแค่นั้นเอง <laughs> เราต้องลุยฝนไปได้โดยไม่ใช้ร่ม แล้วห้ามเปียก คือเราต้องอ๋อโอเคใช้อ่ะจบแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ทรงนี้หล่อไหม จริงเปล่า ไปลุยกันเลยดีกว่าใช่ฝนยังตกอยู่เลย ตกหนักมาก บรรยากาศน่านอนสุดๆสวัสดีครับ นี่เอารูปมาฝาก ได้ เอาไปเลยไหม แบ่งคนละครึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หล่อขึ้นเป็นธรรมดาครับ แล้วหลงตัวเองมากขึ้นด้วยเซต giveaway นะครับ มีให้ทุกคนเลยเนาะ นี่อันนี้ก็คือ cup sleeve น่ารักมาก ออกมาพอประกอบร่างแล้วจะเป็นอย่างนี้ เป็นไอ้หนุ่มแว่นคนนี้ นี่ อันนี้ก็คือ keychain น่ารักมาก ทำเป็นนี่หัวแมว นี่ลาลิน แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คือ อันนี้คือผม ไม่ใช่ อันนี้คือผม <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ไปมูไหนกันนะ มูยิส คิดไม่ถึง แต่ผมมาคิดถึงนะเฮ้ย สวัสดีครับ ฝากให้กำลังใจสสวีด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเล่นเองก็ยังรู้สึกสนุกเลย ก็อยากจะให้ทุกคนเพลิดเพลินนะครับ ก็ตั้งใจเรื่องนี้ตั้งใจมาก อยากจะทำให้มันดีที่สุด ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางข้ามไปนะครับ เพราะว่าฝนตกก็เลยอาจจะเดินยากนิดนึง เดินข้ามไปเก็บที่สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่จัดโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้นะครับ แล้วก็การ์ดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยนึกถึงนะครับ ตอนนี้อาจจะพูดยากไปหน่อย เพราะว่าเดินก็ยากแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลัวแบบพูดไปพูดมาแล้วลื่นปื๊ดปุ๊บล้ม ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่จัดโปรเจกต์ที่น่ารัก แล้วก็ให้ผมได้ขึ้น ป้ายไฟที่ลิโดด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ คมเดือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ คอยมาตามให้กำลังใจอย่างวันนี้ก็มากันเยอะมากเลยครับ ก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็ หวังว่าหลังจากนี้เราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆเลย ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ